สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้สิตำแตงค่ะ แนมเห็นบ่คะพี่น้อง มีกระเทียมพริกแห้ง ใส่พริกสดเข้าไปพร้อม จังแซ่บ ใส่สามหน่วยพริกสด มันสิเผ็ดหลายบ่ ใส่สี่หน่วย น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ชูรสนะคะ ตำ ต้องตำให้ละเอียด แซ่บกะกิน บ่แซ่บกะกิน แซ่บๆ โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปตำๆ พี่น้อง บ่ค่อยมีเวลา แล้วก็ขาตั้งกล้องก็ใส่เปลืองเปลืองแหม เปลืองมาก ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง กะปินะคะ หน่อยหนึ่ง จักสิได้นัว ตำ แตง ล้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาสากออกก่อนนะพี่น้อง สับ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  แตงกำลังกิน สี่หน่วย 18 บาทพี่น้อง กินกับไก่ย่างค่ะ ปีกไก่ย่าง สารพัดผัก ผักลวก บ่เอาดอกพี่น้อง นี่มันสิขม เนี่ย หมากแตง สี่หน่วย 18 บาท บางคนเพิ่นก็ปอกเปลือกนะ แต่รัศมีบ่มักปอกเปลือก ธรรมดาตำหน่วยหนึ่งก็พอแล้ว แต่บัดนี้ลูกใภ้ว่าสิกินนำ ก็เลยสิตำไว้ ใส่กระปุกไว้ให้ลูกใภ้ จักสิกินข้าวกับหยัง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เบื่อก็หน่าย ฮ้อน ขนาดว่าฝนตกได้เมื่อคืนนี้ มหาชัยนะ ฝนตก ฝนตกพี่น้อง ตกลมแฮง ขนาดว่านอนอยู่ในห้อง ตกประมาณช่วงตี 4 ละมั้ง ขนาดอยู่ในห้องนะ ลมมันยังขึ้นไปได้นะ มันมีชั้นลอยสองชั้นครึ่งเนาะ ปึ๊บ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  ประตูห้องนะดังปึ๊บปึ๊บ ขนาดกดล็อกไว้แล้วนะ ยังปึ๊บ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  จักมันเข้ามาได้จั่งใด เสียงลมมา บ้าน เขาว่า เมื่อคืนนี้ค่ะ ตี 5 ตี 5 6 โมงอะ ลมแฮง แต่มหาชัยเคเบิลทีวีน่ะ ออกข่าว บ้านเปิด สังกะสีเปิด เสาไฟฟ้าล้ม จักอยู่หม่องใด แต่เขาว่าในมหาชัยนี่แหละพี่น้อง เบิ่งในข่าวน่ะนะ อันนี้บักนาว มะนาว ใส่บ่หลายดอก เพราะว่าหมากแตงมันอันนั้นอยู่แล้วพี่น้อง มะเขือเทศ แตงมันส้มอยู่แล้ว ตำหยังก็ตาม ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ขาดมะเขือเทศนี่บ่แซ่บพี่น้อง ใส่บักนาวอย่างเดียวบ่แซ่บอีหลี บ่มัก แต่ใส่บักนาวนะ ถ้าบ่มีมะเขือเคือนี่รัศมีสิบ่ตำซ้ำ มะกอกฟรีซไว้แล้วก็เอามาใส่อันแช่น้ำพี่น้อง ญาติเขามาให้ ฟรีซไว้ หาปลาร้าขวดก่อน เอาไปไว้สิได้เฮ็ดละ ใส่ปลาร้าช้อนเดียวพอ ทัพพีหนึ่ง ผู้ใดตำบ่เป็นก็มาเบิ่งรัศมีตำเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีลูกมีเมียเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็มาเบิ่งเด้อ เอาไปถิ่มกันเด้อพี่น้อง อันนี้เอาไว้ไปกินบ่ได้ เม็ดมัน ซีมก่อนเด้อ ขนาดว่าใส่ช้อนเดียว ยังเอ็ม เดี๋ยวก่อนเด้อ เปรี้ยว ขอใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำตาลพี่น้อง บ่แม่นชูรสเด้อ ชูรสพอแล้ว บ่ค่อยเน้นชูรสหรอก ใส่ปลาร้านิดเดียว เค็มเพราะเขาใส่กะปินำไงพี่น้อง ใส่กะปิด้วย ต้องเสียไว้ให้ลูกสะใภ้ แบ่งกัน ใส่ตู้เย็นไว้ให้เพิ่น แซ่บแล้วค่ะ ตักใส่จาน กินบ่หลายดอกพี่น้อง ก้มหน้าก้มตาคักเด้ เพิ่นก็ได้ บ่ได้เบิ่งกล้องอีกต่างหาก ให้เห็นแต่หัว นี่ไงค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนเฮากิน มา บัดนี้มากิน เอานี่ออก อยู่บ้านก็ใส่เลยพี่น้อง ใส่จนมันเคยชิน อาหารของเรา เสนอแนะ ดอกแคป่าค่ะ บ้านเฮาให้ ดอกแคป่า ดอกแคนา เสนอแนะ ปีกไก่ย่าง ปีกไก่ย่าง มะเขือพวง ผักคะลวก ผักคะลวก ใบบัวบกพี่น้อง ก็สิตั้งกล้องกินแล้วได้บาดนี้ เห็นบ่ แนมเห็นบ่ล่ะ เห็นกับข้าว ขวดน้ำตก เอาออกก่อนอันนี้ มันจะย่อยไง แนมเห็นบ่คะ ก็แนมไม่เห็นกับข้าวเลยนะพี่น้อง ต้องย้ายใหม่ นี่ นี่ ชัดบ่บาด เออ บอกแบะ ชัดบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเหนียวค่ะ หน้าปก ภาพหน้าปก กินผู้เดียว ไข่เป็ดค่ะ มักกินผักพี่น้อง เรากินคนเดียว เราจะกินซกมกขนาดไหนก็ได้ ไม่มีใครว่า สองมือ ดอกแคลวก แคป่า แคนา มันสิเย็นพี่น้อง ยอดกระถิน กระถิน